จับ โอ้ ลองดูค่ะ
ได้บ่เนาะ ทองเหรียญ ฮึบ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งจ้า
โอ้ หนึ่งคือกันค่ะ
หนึ่งค่ะ
มาเรียนมา บ่มีไผได้เปรียบ บ่มีไผเสียเปรียบ ตายหนึ่งอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
ได้หยังเรียน สองจ้า ตำ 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 หนึ่ง ตำ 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 ตำ
สอง ตึงตึง
โอเคค่ะ
สาม
สามค่ะ
สามค่ะ ใจเย็น
หนึ่ง สอง สาม ตำ โอ้
สาม สามค่ะ มา
หนึ่ง สอง สาม ตึงตึง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
ตำ โอ้ สี่แล้วค่ะ
โอ้โห มาค่ะ
ปอด
หนึ่ง สอง สาม
มากินทางของยายแปรค่ะ
สี่
โอ้โห
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
ค่ะ
โอ้ย ข่อยคือจังเป็นจังซี่เนาะ
กินได้เลยจ้ะ กินได้เลย
เออ กินพี่ดอก สะใจดี สามแม่มันเพิ่นพอดีข่อย
กินเลยจ้ะยายเลียน
หนึ่ง
กินได้หมดค่ะ
โอ้ย
สอง
ข่อยคือเหลือหน่อยลงหน่อยลงเดี๋ยวบาดนี้
สาม ตึงตึง
ยายเลียนต้องได้สองหรือหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเหลือสองแก้ว มา
โอ้ย บ่ได้ดอกเลียน เอา
มาจ้า
ถ้ามันตกล่างไม่ได้
สอง
ว้าย
เธอเสร็จฉัน
โชว์ก่อน
เหรอคะ โอ้ย สองจ้า หนึ่ง สอง ตึ้ง ตึ้ง
แล้วดีใจแฮง โอ้ย ตับ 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 ตึ้ง
ไป มา มา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวครับ
มา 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 มา
อย่าไปเบิ่ง
อ้าว โอ้โห โอ้โห อุ้ย 500 แล้ว เอาให้ได้พันเด้อ เอาให้ได้พัน มา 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 มา
แล้ว เร็ว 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 พันมาบ่เรียน
มา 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 มาแล้ว มา มาอีหลี มา
ได้ 500
บ่ได้จักบาท เออ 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 ไปเดินไป
มา
เร็ว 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 เร็ว
มา มา พันละพัน
มาแล้วเรียน พัน มาแล้ว
พัน 50 บาทก็ดี
ใครอยู่ ป๊าด ทางเดินคือเฮงเถอะวะ
ไม่ต้องเสียใจด้วยจ้า แปรจ๋า เกมหน้าเธอค่อยเอาใหม่จ้า